ไหนบอกสิ แกะเปลือกไข่เก่งหรือยัง
เด็กมา มาดูเด็กเด็ก
อาม่าดูนาเดียแกะไข่ แกะอ่ะ นาเดียบอกอยากจะโชว์อาม่า เสร็จหรือยังเนาะเสร็จหรือยังเนาะไหนดูสิ ว้า กินสักก่อนละ กินไปแกะไป พอยัง เมื่อไหร่จะเสร็จเนาะ อีกนานไหม อีกนานไหม รู้สึกว่าจะไม่เสร็จนะคะ เพราะว่าจะกินไปแกะไป <laughs> ปิดแล้วเนาะ สงสัยจะนาน บายบาย
เฮ้ย ดูเตียทำอะไร
ดูซินาเดียทำอะไรนาเดียทำอะไรนาเดียบอกซิ ทำอะไรคะ แกะเปลือกไข่ ว้ายปิดแหละโอเค ดีไหม อ๋อ แกะให้เสร็จก็ได้
คุยเชียงเปล่า
เสร็จได้ยัง อ้ำไปเลยดีกว่า
บอกปวกก่อน
ปอกเปลือกก่อน เสร็จแล้ว เสร็จยังเหลืออีกนิดนิดนึงเสร็จแล้ว
ดู ปวก
อืม เหลืออีกนิดนึงจับตรงนั้นไข่จะหล่นนะมาม่าว่านะ หล่นพื้นอดกินแน่เลย จับดีๆเอาใส่จานไว้ ไว้ในจาน เอาไม่ใช่เอาเปลือกไว้เอาไข่ไว้ เสร็จ <laughs> ได้เพียงเท่านี้
วัดอีกหนึ่ง
อ๋ออีกนิดนึง มีความพยายามดีมาก ทำให้มาม่าต้องถ่ายต่อไปเรื่อยๆจะได้เห็นถึงความพยายามของหนูนาเดีย เสร็จหรือยังโชว์หน่อยเสร็จแล้วค่ะ
อีกนิดนึง
อ๋ออีกนิดนึงอุ๊ยเสร็จแล้วค่ะเย้ เย้ ชูหน่อย
ไม่มี
ไม่มีเปลือกแล้วแกะเรียบร้อย นาเดีย
บวกแอะแอะ
เปลือกแอะแอะเดี๋ยวมาม่าเก็บไปทิ้งขยะให้ อืม <laughs> อร่อยไหมแกะเปลือกเอง
หมาอินตาแบ
กาแฟมาม่าโอ้เอาหล่นแล้วหล่นแล้วหล่นแล้ว